สวัสดีครับพบกับเฮียตี๋นะครับช่อง AminTV อีกครั้งนะครับวันนี้มาพูดคุยกันดีกว่านะครับว่าทำไม Robinhood ถึงได้ปรับค่ารอบนะครับลงแล้วก็ในส่วนของ มีการจัดอันดับของไรเดอร์นะครับ ก็เริ่มต้นที่39เนาะแล้วก็มีตัวของ ปรับอันดับของจัดอันดับของไรเดอร์มี Lord มี Knight นะครับมีฮีโร่ นะครับในส่วนของปรับค่ารอบเฮียคิดว่าเขาก็ต้องเริ่มคิดแล้วล่ะว่า ในส่วนของการทำกำไรของเขาเนี่ยเขาจะเริ่มทำได้เมื่อไหร่ แล้วในส่วนของไหนที่เขารายจ่ายที่เขาเยอะเขาสามารถปรับลงได้ไหมไรเดอร์ที่เขาอยู่กับเขาเนี่ย สมมุติว่าเขา มีสมมติว่าเขาปรับปุ๊บมีการอันนี้ปุ๊บแล้วไรเดอร์เขาลดลงไม่มีคนวิ่งเขาบอกว่าเขาจะเปิดรับเพิ่มเนี่ยยังไงก็มีคนเข้ามา เชื่อดิยังไงก็มีคนเข้ามาสมัครอีกเยอะแน่นอนเป็นเรื่องปกติทุกแอปเลยไม่ใช่ว่าแอป Robinhood แอปเดียว ในทุกๆแอปที่มีชื่อเสียงโรจัง Grab Grab LINE MAN Foodpanda Foodpanda ก็ยังมีคนวิ่งอยู่ หน้าใหม่ก็ยังมีคนวิ่งเข้ามาเห็นไหม Shopee ก็ยังมีหน้าใหม่ หมุนเวียนเข้ามาอยู่ดี โรบินเลยต้องทำการจัดอันดับ เหมือน จัดการระดับของไรเดอร์ไม่ใช่อันดับระดับของไรเดอร์เพื่อเหมือนแบบ ให้มันมี benefit มากขึ้น ให้มันมีสิทธิ์มากขึ้นที่ว่าถ้าคุณขยันวิ่งกับฉัน ฉันก็จ่าย benefit ให้คุณ อาจจะเป็นอะไรมากมายมันก็เหมือนคล้ายๆงานประจำแหละงานประจำแน่นอนคุณต้องมีการเลื่อนขั้นถูกป่ะในแต่ละปีในปีนี้แน่นอนมันจะไม่มีทางจะ ทำงานประจำมาทั้งปีแล้วคะแนนเท่ากันทุกคนมันเป็นไปไม่ได้ถูกป่ะมันก็ต้องมีการจัดอันดับเพื่อให้คนที่ทำงานดี ทำงานเก่งเนี่ยได้สิทธิ์มากขึ้นถูกไหม ในตัวของโรบิน ก็จะทำเหมือนหลายๆแอปเพื่ออะไรเพื่อรักษาไรเดอร์ให้อยู่กับเขา Grab ก็มีถูกปะ Grab พอมันมีอันดับ มีตัวของ กะเข้ามาเนี่ยเป็นการดึงไรเดอร์ให้มาวิ่งกับเขาถ้าคุณวิ่งไหว กับเขาเขาก็จะจ่าย โบนัสจ่ายเรื่องของสิทธิพิเศษ ที่มากกว่าที่คนวิ่งน้อย นะคนวิ่งอย่างเช่นโรบินถ้าเป็น Lord Lord ก็อาจจะ450ต่อเดือนซึ่งวันละเท่าไหร่15รอบก็ถือว่าโอ้โหกดงานกันมือหยิกเหมือนกันนะเพราะว่ามันก็เหลืออยู่แอปเดียวแล้วที่เป็นการแย่งงานแอปอื่นเป็นการยิงงาน Knight นะครับ200อันนี้ก็ถือว่า ไม่เยอะเท่าไหร่แต่ว่าก็กดงานยากอยู่อย่างฮีโร่40ต่ำกว่า40ไม่มีฮีโร่อาจจะเป็น member ปกติก็ได้เหมือน LINE MAN ไหมสิทธิก็อาจจะไม่มี นะครับ อันนี้ก็กลายเป็นว่าเป็นการในตลาดของไรเดอร์ของแอปพวกนี้ก็เป็นการแย่งชิง ไรเดอร์ให้อยู่กับตัวเองมากที่สุดถูกปะถ้าสมมติคุณอยากจะให้ได้หลอดของโรบินคุณก็ต้องวิ่งเขาโดยการที่คุณไม่ต้องเปิดแอปอื่นถูกปะถ้าสมมติว่าคุณฟรีสไตล์ฉันก็เปิดแม่ง4แอปเลยฉันไม่ได้สนใจว่าสิทธิพิเศษคุณจะให้อะไรฉันแต่ฉันต้องการรายได้ต่อวันเท่านี้บาท ก็อย่างไรเดอร์อย่างนั้นก็จบไปแต่ถ้าคุณต้องการสิทธิพิเศษมากกว่านี้ คุณก็ต้องวิ่งให้ได้450นะครับ ตอนนี้ทุกแอปก็จะมีไอ้นี่หมดแล้วมี rank หมดแล้ว นะครับ ที่ว่าโรบินไม่มีก็อย่างที่เริ่มต้นทีแรกโรบินไม่เก็บค่าธรรมเนียมกับร้านค้าไม่เก็บ GP ใช่ปะ ตอนหลังก็เป็นการหลีกเลี่ยงโดยการเป็นค่าLS อะไรอย่างเงี้ยค่าคือโรบินจะเป็นการหลีกเลี่ยงใช้คำที่จะไม่เหมือน food delivery เจ้าอื่น เก็บโปรดีๆส่งเสริม มีค่า LS ที่ร้านค้าสามารถปรับสมมุติว่าร้านค้าตั้ง จัดราคาสูงขึ้นไป 5% ก็ตั้งอยู่ในแอปลดมาอีก 5% นะเสร็จแล้วค่าโปรส่งเสริมดีๆ 10% ที่ Robinhood เก็บไปก็เพื่อเป็นการเอาไปช่วยค่าขนส่ง แบ่งเบาค่าขนส่งให้กับลูกค้าก็เก็บแค่ 10% Robinhood Mart ที่เปิดมาใหม่ 15% นะเฮียสมัครแล้ว ร้านแต่ร้านอะเคยลงไปสมัครอยู่เก็บ 15% ทันที Robinhood Mart นะครับขนส่งอาจจะไม่เก็บ นะครับประมาณนี้ นะครับสุดท้ายแล้วก็คือเขาก็ต้องเก็บแหละ แต่เขาจะวางแผนว่าเขาจะเก็บเมื่อไหร่แล้วใช้ คำพูดใช้ copywriter หรือใครอะไรมันเรียกว่าอะไรวะ ใช้ภาษาให้มันดูแบบไม่เหมือนกับ เจ้าอื่น มันจะได้ดูแบบแปลกๆอะไรเงี้ยมันก็ถือว่าโอเคเป็นสีสันของไรเดอร์แล้วกันนะครับ ใครไหวก็วิ่งนะครับสู้ไป450ใครไม่ไหวก็เฉลี่ยวิ่งไป กดโรบินด้วย ต่อไปก็อาจจะเหมือนอะไรอ่ะเหมือนไลน์แมนชลบุรีก็ได้ใช่ป่ะที่มันมีอยู่ในกรอบตรงนี้ วิ่งราคาเท่านี้กรอบนี้ราคาเท่านี้ มันไม่ fix หรอกครับ แล้วอย่าไป เหมือนแบบ ไปไอ้นี่มากคือแบบไปคุณไป ว่าเขาจะไม่อย่างนั้นว่าเขาจะไม่อย่างนี้อะไรเงี้ย มันก็เป็นโมเดลธุรกิจเดียวกันอ่ะ มันก็คงไม่ได้ต่างกันหรอกเขาอาจจะเก็บน้อยกว่าเพราะว่ามันเป็นแอปที่ บริหารเป็นเขาชูโรงมาที่แรกก็คือพระเอกแอปคนไทยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็อาจจะเก็บไม่เยอะเห็นป่ะอย่าง GP ที่เขาหลีกเลี่ยงมาที่มันโปรดีๆอ่ะก็ 10% เจ้าอื่นเก็บเท่าไหร่30นะ ละไอหมาดเนี่ยเขาเก็บ 15 แต่เจ้าอื่นเฮียไม่แน่ใจว่าเขาเก็บเท่าไหร่ นะครับ ถือว่าโอเคเป็นสีสันนะครับ ยังไงก็รอดูกันต่อไป เฮียว่าปีเนี้ย 2023 อ่ะไม่มีแอปเกิดใหม่หรอก แค่นี้ก็เต็มตลาดอยู่แล้ว จะไปเอาอะไรมาสู้เขาวะ ถูกปะโอเค อย่าลืมนะครับ กดติดตามกด Subscribe ช่อง AminTV เฮียตี๋นะครับ สวัสดีครับ